ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ปริญญาบัตรที่เราจบการศึกษา อันนี้แสดงถึง ว่าเราความพยายามต่างๆที่เราทำมาเนี่ย เราได้สำเร็จ ถึงขั้นหนึ่งเป็นขั้นต้นนะครับหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุและเด็ก อันนี้เป็นหลักสูตรของทางการนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ศักดิ์และสิทธิ์นี้เนี่ยเอาไป ประกอบอาชีพอย่างถูกกฎหมาย คือหลายคนอาจจะ ไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงจากกับหลักสูตร นะฮะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเอาไปดัดแปลงแก้ไขเพื่อที่ทำเป็นประโยชน์ได้ นะครับ หวังว่าการเรียนของเรานะครับจะ ทำให้ตัวเราเองและครอบครัวเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น ตามความมุ่งหมายที่คุณหมอเพียวพูดเมื่อกี้นะฮะ ไม่ว่าเราจะมุ่งหมาย ในจุดไหนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย ก็หวังว่าพวกเราจะได้ทำ ตามความมุ่งหมายเต็มที่นะครับ ในด้านสุขภาพเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเทรนด์นะฮะ ในอนาคตสังคมเมืองไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ นะครับ ซึ่งมันเป็นวิชาชีพที่มีความต้องการสูง ซึ่งต่อไปเนี่ยอาจจะมี การงานมีอะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่าง ไม่ใช่ดูแลผู้สูงอายุอย่างเดียว อาจจะพาผู้สูงอายุ ไป หาหมอไปตามนัดแทนญาตินะครับ พาผู้สูงอายุไปวัด พาผู้สูงอายุไปช้อปปิ้งนะครับ มีหลายคนดูในเน็ต ก็จะมีบางคนเนี่ย เปิดรับเหมือนกับเป็น Angel Care นะครับ รับพาผู้สูงอายุไปแทนญาติ ซึ่งมันมีอีกหลายหลายอย่างมากมายนะครับ ที่จะให้ทำ บางคนก็จะ ประกอบอาชีพเป็น ธุรกิจได้ ตอนนี้นักเรียนของเราที่จบไปแล้วเนี่ย มีท่านหนึ่งไปเปิดเป็นสถานดูแลผู้สูงอายุที่จังหวัดสกลนคร ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้ว พวกเราเนี่ยหลายคนก็จะได้ยินว่าได้ทำงาน ทั้งของราชการทั้งของเอกชนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี สุดท้ายนี้ก็คือ พวกเรา ในฐานะโรงเรียนในฐานะคณาจารย์ ก็ มีความ ภูมิใจนะครับที่เราทำมาถึงขั้นนี้ ส่วนในอนาคตก็คงจะเป็นเรื่องของ พวกเราทุกคนนะครับ ท้ายสุดก็คือขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ที่พวกเราเคารพนับถือดลบันดาลให้ เราได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงาน ทั้งครอบครัว แล้วก็ขอให้ นักเรียนและผู้ปกครองกลับสู่ภูมิลำเนาอย่าง สวัสดิภาพนะครับขอขอบพระคุณครับ